จ้าเอ๋อ้าวพี่น้องมาเด้อ มากันสองคน คุณแม่แนมกล่องเนี่ยค่ะ
เลอ
<laughs> หาเห็ดเด้อหาเห็ด ไปหาเห็ด
บ่ได้มาโดนแล้วบ่ได้มาโดนแล้ว นอนหอแต่ตื่น โอ้ยเนาะบ่ได้มาโดนแล้วคิดแปลกๆว่ะ
เริ่มต้นหากันเลยว้าวยัง
อะไร
ตกใจหมด
มันคืออะไร
โอ้ย
อุ้ยเกด ไม่ใช่ดอกเดียว ไม่ใช่ดอกเดียวเยอะมาก เฮ้ย โชคดีแท้
โชคดีเนาะอุ้ยมาพบพอปรับเลยว่ะ
เฮ้ย นี่
อืมพี่น้อง
พูดพูดพูด
พี่น้องเอ
พูด้
ยข่อยกับแม่ข่อยพอแล้ว
พูด พูด
โอ้ my god ไปไปแม่ไป <laughs> โอ้ย
ดอกงามจังว่าให้ปวกอันนั้นเลยเนี่ย
เห็ดปวกตาบ่
อือ
โอ้ยปลาหิมพานต์เห็ดออก เอาบ่เห็นแม่ จะไปอยู่ทางพุ่นข่อยสิไปทายเอาเจ้าทางพี่ ซ้ำนี่ก็ป่นได้ตัวนี้ เพื่อพ่อหมู่ พูดพูดพี่น้องเห็นบ่
พูนอันพูนนี่ก็มีเกด มึงคือตาบ่ทั่วแท้ พูน
โอ้ยก็เบิ่งแต่ข่อยได้ผัวไปหยัง <laughs>
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยเห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกใหญ่โอ้ยแข็งแข็งแข็งนี่แม่นบ่นี่
อุ้ย ตูมมัน
ไปยืมเสียมพ่อใหญ่มา
อุ้ยแม่ แม่นี่แม่ นี่นี่อุ้ยเพียบเลยแม่ นี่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 
ไปยืมเสียมาบ่
บ่ บ่น่าสิถืออันนี้มาแน่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปพุ่นทางพุ่นก็มีเกต เปิดกล่องเลย
เก็บ เก็บเก็บบัดนี้เก็บ พี่น้องเก็บเห็ด
เราจะได้จำไว้นะว่าปีหน้าเราจะได้มาหาหมอง
อืม ท่านเขาบ่ล่ะ
อ่ะ
งัดทางงัด
งัดขึ้นมา อุ้ยอุ้ยเกต มันบ่แม่นมีขาเดียวได้นี่
อุ้ย เออ จะเอา <laughs> จะเอาจะเอา
อุ้ย กูตกใจ
จะเอาเบิดตระกูล
อุ้ย เกต
เฮ้ย หุ่นทุนเสือมันแม่ นี่แม่
เนี่ย
เออ
อืมของงามจะมาแข็งโจ้นมา
อืม
เนี่ย คนดวงดีเนาะ
แว่นตก
ไปสิหาบ่พออีกเนาะ ไปกัน
อู้ยุงกัด
นี่บางนี้ห้าแห้ง เขาบอกว่าฆ่าฆ่าพ่อเลยตอน
เอ้าจะว่า
จู้มากับตัน
<laughs> จุ่มแก้มใสตัวนี้ มันจุ่มหน่อย อุ้ยมีสองจะถือขามันแท้เลย
เอ้ย
นั่นข้างๆกันนั่น
อืม
เออแม่นบ่
แม่น อันนี้ไง
อุ้ยสองขา ปาด
ตรงจุ่ม
บ่ทันโผล่ ขาจ่อย ใช่เลย ดอกคุณเอาหรอบ่
น่ะ เคลียร์หาก่อนหน่อยหามี มีดไม่กับประเดี๋ยวมาลูกกูแนมท่าอยู่นั่นอีย่อน อีย่อนมาเบิ่ง
แม่มีค่ะ
เกี่ยวกับ ก็ได้เอาไม่กิน นี่แม่จอมปลวก
อืม เฮ็ดขึ้นก็สมชื่อเห็ดปวกก็เกิดในจอมปลวก
ชมพ่อกว่าอีอื่นเขาเก็บเขาได้เห็ดปวกน้ำแหม น่ะได้ขาเครื่องหนึ่ง
โอ้ย
สร้างมันเถอะ
น่าบ่ถนัด
พอเพื่อนว่าแล้วกับบุญหลายแล้วเนาะเกด
อื้อ
คือแบบว่าอั่น คือมื้อนั้นกูก็แบบ กูกูมีความคิดขึ้นเลย ว่าโอ้ยเนาะกูว่า โน่นก็ไปนำเขาบ่ได้ แต่พ่อเฮ็ดเด้กูว่าสิเลย
อืม
แต่พ่อเฮ็ดดอกใหญ่ๆเด้กูว่า
ไปมาออกมาไปทางใหม่ หมดละ
มึงตาดีมึงบังไหนดีล่ะบ่เกด
ดีแล้วมันเบิดแล้ว มื้ออื่นผมจังสิโผล่ค่ะมันแดดจังมันสิโผล่
เอาเนาะ เพราะกับมันเอาคือของมื้อนั้นแม่นว่านเมื่อก่อนนี่ นี่กันเฮาบ่มาพอนี่เน่าเลยนี่
อืม
ถือฝนเน่าเลย
มาโชว์ผลงานให้พี่น้องเบิ่งดิเดี๋ยวจักพอปนบ่
อืม ยังสิบ่พอ ยังสิบ่ถูก
ได้ปนอยู่เด้อ
บ่แน่ได้หาอีกอาจสิได้แกง
<laughs> ตอนนี้ปนก่อน
นี่ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายแล้ว
อุ้ยแน่เกดตาสั่งเนาะ
<laughs> จุดโดด <laughs>
นี่แม่ ขึ้นมานำกัน จะได้กระหน่วยใหญ่กว่าอัน ใหญ่กว่าเฮ็ดปวกนะเฮา
เก็บนะเก็บนะ
คนหาเฮ็ดตัวนี้
เออ